สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในหมอรักเกอร์จากการเกมเลยนะครับผมเราวันนี้เราก็อยู่ที่เกมที่มีชื่อว่า This Game for You นะครับผมเป็นเกมแนว horror เกมนึงที่เรามา cast กันในวันนี้ครับผมแล้วมาดูครับผมว่าเกมนี้จะน่ากลัวและหลอนขนาดไหนนะครับผมว่าแต่เปิดมาไม่มีหน้าเมนูเลยทั้งสิ้นครับผมเข้ามาปุ๊บก็เริ่มเล่นได้กันเลยครับผมโอเคครับ สำหรับเกมนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างไหมครับผมคุณสาวฮะไหนลอง research ให้หน่อยครับ
เขาบอกว่าทำเกมนี้มาให้เราเล่นครับโดยเฉพาะเลยก็ลองเล่นดูครับเป็นเกมผีที่ทำใน Unity โอ้โห
ตามชื่อเลยฮะ This Game for You เกมนี้เพื่อคุณนะโอเคชื่อก็น่ารักแล้วครับผมมาเดี๋ยวมาดูครับผมว่าเกมนี้จะน่ากลัวและหลอนขนาดไหนกันเชียวนะครับผมแต่เปิดมาไม่มีหน้าเมนูทั้งสิ้นครับผมนะครับแล้วก็ไม่มี sound ใดๆทั้งนั้นเงียบมาก
คือมันเพื่อเราไงคือแบบเล่นได้เลยแบบไม่ต้องมารอรีรอเลย
นะครับ เล่นได้เลย ไม่มีเครดิตไม่มีอะไรเล่นได้เลยนะครับทำมาให้แบบเริ่มเล่นเลยไม่ต้องรีรอไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายนะครับผมเดี๋ยวดูสถานที่ครับผมเหมือนเราจะมาอยู่ในเขาวงกตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเป็นห้องที่มันแบบว่ามีหลายช่องทางเหลือเกินนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจกันในแต่ละที่เยอะโอ๊ยอะไรวะเนี่ย แสงไฟแสงสว่างคืออะไร เทียนเหรอ
เหมือนโคม
เทียนหรืออะไรวะเนี่ย
เพลิงอ่ะไม่หรือเทียนเอ้ยอะไรวะ
เทียนจับหยิบได้ไหม หยิบไม่ได้ด้วยเอ้ยนี่มันเทียนหรืออะไรวะเนี่ยทำไมหัวมันแบบนวลๆยังไง
ไม่ไม่ค่อยดูมงคลเท่าไหร่
ไอชิบหาย แหมคิดดีไม่ได้อีกแล้วนะครับผมคิดว่ามันเป็นเทียนแล้วที่มันตั้งไว้อยู่ในที่มืดนะครับนะมันไม่มีอะไรหรอก
เทียนปลอมไงที่แบบพวกแบบจัดของตามงานนั่นไงเออเทียนแบบ
อ๋อเที ยนปลอมนะอันนี้เข้าได้แต่ว่ามันมืดไปเราจะไม่เข้าผมเลยไปที่มันแบบมีสว่างๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมขอเพิ่มแสงก่อนครับท่านผู้ชมไปเพิ่มแสงกันเอาเองนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มจอผมเอง
ไอคลิป light off เนี่ยโอ้โหอย่างมืดเลยคนไม่น่าจะมองเห็นนะ
มืด เฮ้ย ไอ light off อะคือพี่เพิ่มแสงจะไม่รู้จะเพิ่มยังไงอ่ะคือเพิ่มมากกว่านี้มันก็แบบมันก็จะขาวไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยนั่นถือว่าเพิ่มแล้วนะท่านผู้ชมนะฮะเพิ่มกว่านี้ก็ไม่รู้จะว่าไงละ
แต่มันก็ต้อง
I
เออ
have gift for you ฉันมีของขวัญให้คุณใช่ไหม user
ใช่
โอ้เรียกเราเป็น user โอ้น่ารัก
user น่ารักตรงไหน
<laughs> user นะครับผมเรียกเราว่า user นะฮะคุณ user
ก็ยังดีอะไม่ไปแฮกชื่อคอมเหมือนในเกมมันนะ
อุ้ย เอ็กหมออะไรเงี้ยโอ้น่ากลัวมากครับผมโอเค
ขโมยรูป fan art มาเปิดไอ้
นะเกมนี้อย่าเอาอย่างนั้นนะครับผม เอ๊เหมือนกับว่า
มืดมืดทุกทาง
เหมือนมันจะให้เราไปเทศทางสว่างเท่านั้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ This game for you อ่ะ This game for you ก็คือตามทาง ไปนะครับผมอย่านอกลู่นอกทางอะไรประมาณนี้เฮ้ยตรงนั้นก็มีแสงอยู่ ก็ต้องแบบเพิ่มแสงกันเอาเองนะครับผมจะได้เห็นว่าข้างหน้ามีอะไรอ้าวมืด มืดมัน ทำไมอ่ะมันมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรนี่หว่าเดินมาตั้งนานแล้วนะครับมีอะไรสักอย่างไม่มีแบบว่าคำแบบ
หน้าตาเนี่ย
ชี้แจงว่าเกี่ยวกับอะไรมีอะไร นะเงียบ
ดูสภาพเกมนี้มันก็ต้องปรับขาวแหละบางทีอะ
เพราะไม่งั้นมันจะ
เอ้ยแต่ หรือเปล่าเอ้ยหรือไม่ต้องก็ได้เพราะว่าไอ้นี่มันไม่มี detail
เพราะว่ามันตั้งใจอ่ะ มันตั้งใจว่าจะให้แบบว่ามืดก็คือมืดเลยสว่างคือสว่างเลยอะไรอย่าง นี้
light off มันยิงควรปรับขาวก็ได้เพราะเออให้คนเห็นวิญญาณตอนท้ายยังไม่เห็นเลย
แต่แบบ คือแบบไอ้วิญญาณตอนท้ายไอ้มันไม่เห็นจริงๆแหละนะ มันไม่เห็นจริงๆมันมืดเกินไปนะผมเกมบางเกมก็ทำมาแบบมืดเกินนะครับผมไม่สงสารสายตาคนเล่นเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผม
ไม่รู้ ทีนี้ก็วนเกินที่ไม่สงสารคนเลย
เรายังไม่ได้เจออะไรเนี่ยเราพูดมาตั้งนานแล้วเนี่ยฉันมีของขวัญให้คุณนั่นน่ะนะของขวัญนะครับของขวัญนะมันอยู่ตรงไหนนะผมเดินมา เฮ้ยอ้าวอยู่นี่ไอ้ชิบหายกูไปเดินเข้าไปทำไมจะไปเดินเสียเวลาแล้วทำไมอ้าวอะไร
อ๋อนี่อ๋อเหี้ยเดินผิดทางก็
go ahead take it
อ้าวหยิบไปเลยไม่ต้องรีรออะไรอะมี
ฉัน รูปฉันเหรอ
อ๋อนี่คือตัวมึงทำไมต้องตัวดำพันขาว
รูป น่ากลัวโอเคเราได้ของขวัญมาแล้วหยิบไปเลยอะ
แล้วแล้วไงต่อ
ข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวเราไปแสงสว่างก่อนนะครับผม
อีโบลาไหม
<laughs> นะครับ
มีเสียงสาวมีอะไรเสียงมันก็เหมือนคนถอดแจ็คเสพแจ็คสิแจ็คเออมันจุดอะไรไม่รู้
แบบจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ มันเป็นเสียงเอ้ย ไฟดับ ชิบหาย
ไปลงเทียนป่ะนี้ต้องไปลงเทียนแล้วป่ะ
ไปหยิบเทียนเฮ้ย
ฉันกำลังมองคุณ user
ยูเซอร์โอ้ยทำไมทางมืดเลยทางมืดเลยนะครับอ้าวไปทางไหนทางนี้เหรอ
ต้องตามป้ายไปหรือเปล่า
หรือเปล่า
จะถอยหลังกลับมาหลังกลับไม่ต้องมีอะไรบ้าง
ฉันกำลัง เอ้ยในทางกลับมันมืดตื้อๆเลยอ่ะโอ้โหดูดิมืดก็คือมืดไปเลยจะไม่มองอะไรไม่เห็นเลยสักอย่างแต่เราก็ต้องไป
อ๋อ
เพราะมันไม่มีทางไปแล้ว โอ้ my god อู้ เอาจริงดิคือจะให้เราเดินมาตรงนี้จริงเหรอ
จริงเหรอ ต้องไปทางนี้ อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันมีทางแยกเหรอ
นั่นคนละทางอันนี้ก็ไปตรงๆไปแหละ
หรือเปล่า อ้าวอ้าวอ๋อมันทะลุมาตรงนี้เหรออ้าวแล้วทำไมมันตอนนั้นมันมืดยังไงครับเนี่ยมันเริ่มหลอนแล้วแน่เลยแต่ตอนนี้ก็
อ้าว อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะเขาเอ๊ะอะไรอะ
เฮ้ย
รูปเราเหรอ แน่เลย ที่เราเก็บอะ
มีมคือมันหมายถึงมันเองเปล่า
โอ้ยอ๋อตัวมัน ทักทายเรา
ใช่
ไฮ ทักทายก็คือเหมือนไปเก็บภาพเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เหรอ
เออเนื้อแมน
หรือเปล่าต้องมาเก็บกระดาษอะไรอย่างงี้มันครบมันถึงจะโผล่มา
<laughs> ครับพี่ กลัวคุณจะหาไม่ครบอ่ะดิ
<laughs> ไม่ต้องเดินวนอะไรอย่างเงี้ยทีเดียวโอ๊ยเว้ยเหมือนทาง
เหมือนห้องมันเปิดเยอะ
ทางมันเพิ่มมาเรื่อยๆอ่ะเหมือนมันเพิ่มมาเองอ่ะ นะครับท่านผู้ชมถ้าสังเกตนะฮะเหมือนทางมันเพิ่มมา
ๆมันหรือไม่ได้เพิ่มเองแล้วเดินไปโดยไม่มองเอ๊ะอ๋อ
เอานี่ทางเก่าดีกว่าทางเก่าเดี๋ยวมาเก็บรูปแรก
มันน่าจะอยู่ในโถงแถวนี้อันนี้ก็คือไอ้นั่นไงแสงที่มีอันเดียว
อ๋อเฮ้ยลองมาดูหน่อยสิได้ปะ โอเคครับมันจะมีอะไรนะครับผมเกมนี้มันต้องมีเซอร์ไพรส์อ่ะ
มันดูไม่มี
มันคนต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างแล้วล่ะนะอย่าให้ผิดหวังเลยมาขนาดนี้แล้ว
อย่าบอกว่าแบบเก็บหมดอ่ะคือแบบจบเลยนะแบบไม่ได้ของ
จบเลยอะไรงี้โอ้โหล้มโต๊ะอีกนะครับผมไม่เอานะเกมนี้นะครับผมหวังไว้เยอะนะครับ หวังว่ามันจะต้องมีแบบว่าแบบเซอร์ไพรส์คนเล่นอะไรอย่างงี้สักหน่อย อ๋ออันนี้คือทางที่เรามาเก็บรูปสอง
ไฟมันหลอกตาเว้ย
สงสัยน่าจะเป็นแบบมันหลอกตา
มันทำให้เหมือนแบบเหมือนเป็นโค้งๆเลยจริงๆก็คือมันเป็นบล็อกๆเลย
ใช่ดูดิแสงเงาอ่ะให้มาดูแบบโค้งๆ This game for you
โดนหลอกให้มาเล่นเกม
ก็คือมันเล่นกันอยู่เงี้ยก็คือมาเดินเล่นๆน่ะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็คือมาเล่นใช่ไหมแต่ว่าก็เพจก็ลองอัพโหลดไวรัสลงเครื่องด้วย
<laughs> ชิบหายผีก็ไม่เจอเฮ้ย
ชอบของขวัญฉันไหมหูก็จะเจอครับพูด
<laughs> ชอบของขวัญไหมเหรอมันเป็นรูปอ่ะ ตอบเย็ดไปก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอบเย็ดไปก่อน
ก็โอเคที่ฉันหวังว่านายจะชอบของขวัญฉันนะ user แต่ว่าฉันมีอีกหนึ่งสิ่งที่จะให้นาย
เอาแล้วครับผมต้องมีเซอร์ไพรส์นะครับผมนั่นแหละคือสิ่งที่อยากเจอแหละผม ไฟดับ
อ้าว
มืดครับโอ้อ้าว เฮ้ย มันจะเล่นอะไรกูเนี่ยมันคือมันดับไฟห้องให้เราอะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับผมว่าที่ว่ามันจะแบบของขวัญอะไร มันจะเป็นอะไรนะครับผม นะแต่ห้องมันหลอกตาจริงๆด้วยนะครับผมเรากว่าจะหาเจอแต่ละห้องได้ลองกลับไปที่เดิมไปดูนั่นสิมันต้องมีอะไรกับเทียน
เทียนเหรอ อะไรไม่ก็วนไปเทียนเออ
ต้องมีอะไรเกี่ยวกับเทียนหรือเปล่าเพราะมันแบบจั่วมาขนาดนี้แล้วแล้วมันจะตั้งไว้ทำไมดื้อๆอะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมนะครับ
นี่สุดท้ายจบเกมเนี่ยเอาเทียนไปขาแต่
โอ้ my god
ดีก็อะไร
อะไรอะ
มันจะขยันเฮ้ย
อะไรวะมันมีอะไรวางอยู่อะ เฮ้ยมันมีอะไรวางอยู่นะฮะ
ไฟนี่ต้องกระพริบด้วย
มีสัตว์อ๋อลูกเฮ้ยอะไร I'm watching you โอเค
กำลังมองนาย user นี่คืออะไร
ไม่มีสัญลักษณ์ชี้ไปทางนู้น
อ๋อ
โอ้ยชี้เป้าแล้วว่างานนี้
นี่ก็กางเกงยีนขาขาด
<laughs> โอเค โอ้จ้าเอ๋ใครเอ่ยยิ้มสวย
ว่า
นะครับเราต้องไปหามันนะไอ้นี่อ๋อตัวที่มันอยู่ในรูป โอ้เชี่ย
อ่า
หายด้วย นะครับ ไปไหนอะ ไปไหนครับ โอ้
เฮ้ย
อะไร
นี่คือของขวัญสุดท้ายฉันแค่ต้องการเทียนโอ้โห
อ๋อ โอ้ยต้องการเทียนอ๋อเทียนเทียนเทียนแหมก็นึกแล้วว่าทำไมมันถึงจั่วเทียนมาให้ก็คือเอาเทียนไอ้เทียนอันนั้นอะ
โอ้
มาปักมันให้เป็นเทียนวันเกิดไอ้เค้กวันเกิดอะไรอย่างงี้เทียนใหญ่ขนาดนั้นเชียวนะครับเราก็ต้องจำทางไว้ด้วยนะครับผมเราก็ต้องมาทางนี้โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเอาเทียนก่อนเลยนี่ครับผมแหม นึกแล้วว่ามันจะตั้งไว้ทำไมในเมื่อมันไม่ให้เราเก็บไปใช้อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง เราจะต้องเอาเทียนนี้นะครับผมไปปักที่เจ้าของขวัญที่มันไม่ได้เป็นของขวัญนะครับผมแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหลังจากนี้อีกหรือไม่ครับคุณสมาคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ ไม่รู้ครับโอ้โหเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม <laughs> น่ากลัวเลย
ไม่กลัวขำเลยเอ้ยอะไรวะ
มีเลือดเอาแล้วแล้วไปเยอะ
ไม่เขากินพิซซ่ากันฉันโกหกเรื่องเค้ก อะไร
สรุปเราไม่ได้แดกมันแดกเองอะไรเงี้ยเหรอ
แล้วมันจะแดกเราไหม
เฮ้ยไม่เอานะอย่าบอกนะว่าไอ้สีนี่คือมันเป็นสีเค้กหรืออะไรฮะแล้วเราไปเก็บเทียน
เนี่ยแล้วทำไงไปอุ้ยโหตัวอ้วนจัง
ใครมันมองอะไรอยู่นั่น อ่านสิ
ฉันทำเกมนี้เพื่อฉันจะได้ฆ่านายเอ้าเหี้ย
โอ้พูดอย่างนี้ จริงเหรอครับคุณพี่ครับ โอ้เรื่อง ไฮโย <laughs> ทำไมมันนิ่งขนาดนี้แล้วมันตัวอะไรวะเนี่ย มันจะเหมือน Slender Man เหรอหรือไง
เบแม็กสีดำนี่ มันเหมือนไอ้หุ่นยนต์เบแม็กอะ
โอ้ยไอเบแม็ก
ตัวขาวๆ
<laughs> มันก็ไม่ทำอะไรเราอะ ทำไมอะ หรือว่าต้องไป
แม่งต้องมีอะไรแน่
อะไรกับมันหรือเปล่ามันก็ไม่ทำอะไรเรานี่นา หรือต้องออกไปห่างๆมันก่อนอะ
นายจะต้องตาย user
เอาละครับ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเสียง
ฉาก โอ้ อะไร
อะไรอะมันเดินมา
อะไรครับ ไม่รู้เรื่อง โอ้โห
โอ้โห
ตัวผู้ตัวเมียมีตัวเมียด้วยอันนี้ตัวผู้ตัวเมียเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่เอาอย่า
มีภาคต่อออกมาแล้ว
เอาละครับผมก็กลับมานะครับผมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นมาสักครู่นี้อยู่ดีๆ เราโดนผีหลอกตายแล้วเราก็หลุดจากเกมนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องหลุดจากเกมด้วยนะครับจะพูดปิดก็ไม่ได้พูดต้องเข้าเกมใหม่นะครับผมโอเคอ่ะสรุปสถานการณ์ก็คือเรา โดนเจ้าผีนั่นหลอกให้มาฆ่าตายนะครับผมซึ่งผีก็มี2ตัวก็คือมีตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้ไม่ทำอะไรเราแต่ตัวเมียเป็นคนจัดการนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ตีความกันเอาเองแล้วกันผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วก็ความ make sense ของเกมนี้เท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็คือโดนผีหลอกตายคุณสมามีนะฝากไหมครับฝากไหมครับ
ก็เกมซีรีส์นี้ยังไม่จบครับมีภาคต่อครับ ที่ไปเช็คมา
โอ้ยยังมีเหรอ
ก็ต้องเตรียมตัวไปกินเค้กกันต่อครับ
ว้ายตายแล้วนะครับผมโอเคก็คิดยังไงกับเกมนี้ผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมถ้าอยากให้เรากลับมาเล่นเกมผีต่อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะในการ cast เกมต่อไปนะครับผมเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับผมจะน่ากลัวขนาดไหนก็ต้องรอติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ